สวัสดีครับทุกคนผมอยู่กับพี่บิ๊ก Paradox นะครับแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเบื้องหลังของว่าที่โซโล่ในตำนานนะครับกับ medley เพลงร็อก Halloween ของ Genie Records ครับ พี่บิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพีท
โหวันนี้มีโอกาสพิเศษแล้วมาเยี่ยมเยียนพี่บิ๊กอันนี้เป็น
ครับ ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรฐานทัพลับใหม่
ฐานทัพใหม่ครับไม่รับครับ
ไม่ลับเนาะ
ครับ
เราอยู่กันที่ Supernova Studio
ครับผม
อยู่ในแบบกลาง Community Mall เลยครับ
ใช่แล้วครับเป็น community mall ชื่อว่าอมอวิลเลจ ครับอยู่แถวอ่าถนนราชพฤกษ์
Amor Village ผมรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ว้าวมากคือเดินเข้ามาจอดรถแบบโหนี่มัน Community Mall ที่เหมือนเรามาพักผ่อนกินข้าวกินกาแฟ
ครับครับ
แล้วเดินมาอ้าวมีสตูดิโอ
เป็นสตูดิโอสบายๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อ่าเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศนี้คือตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนห้องซ้อมซ้อมดนตรีได้
ห้องซ้อม ใช่
อัดได้ด้วย
อัดได้
ก็คืออัด live band ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
สมมติมีใครสักคนอยากจะซ้อมดนตรีก็มาได้
ใช่
ถ้าอยากจะเล่นซ้อมพร้อมกันทั้งวงและอัดเสียงด้วย
ได้
สบาย
สบาย
แล้วมีข้างบนมีห้อง mix ด้วย
ข้างบนก็เป็นห้อง mix แล้วก็ห้องอัดเสียงแบบว่าจริงจัง
โอ้
ก็คืออัดแบบว่าไปใช้ได้แบบว่า
master ได้เลย
อ่าครับ
ผมก็แอบไปดูแล้วแต่ตอนนี้มันเกือบเรียบร้อยใช่ไหม
อีกนิดนึงครับอีกอีกสักสองเปอร์เซ็นต์ก็จะแบบว่า perfect ครับ
ครับก็เลยคุยกับพี่บิ๊กไว้ว่าวันนี้ขอมาเที่ยวก่อนแล้วกัน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทำสตูดิโอทัวร์อีกสักรอบหนึ่ง
ครับแต่ตอนเทปออกน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
อ่าแอบแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้น่าจะลงวันที่พี่บิ๊กเปิดเลย
<laughs> ครับผม ครับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นคลิปฉลองแบบว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณพีทมาเยี่ยมที่นี่ครับ
โอ้ยยินดีมากๆเลยครับ แล้วก็วันนี้ที่มาคุยครับก็อยากจะมาคุยกับพี่บิ๊กคือใส่ชุดนี้เลยมันมีโซโล่หนึ่งที่กำลังเป็น
<laughs> ครับ
Talk of the Town เลยครับ
โอ้ขนาดนั้น
ที่ที่บอมเขาอาจจะเรียกว่าเป็นเพลงยาบ้า
ยายาอะไรนะครับ
<laughs> ยาบ้า
ยาบ้าเลยเหรอครับ
โอ้มันโหดมากครับ
ยาพิษ
เพลงยาพิษก็เป็นโปรเจกต์ที่เป็น medley ของทาง Genie Record ทำในเรื่องในวัน
ครับ
Halloween ที่มาที่ไปโปรเจกต์นี้ก็คือมันมันมาถึงพี่บิ๊กในรูปแบบไหนครับ
มาถึงในรูปแบบที่ว่าพี่ออฟโทรมาครับพี่ออฟบิ๊กแอด
อืมครับ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ของ Genie Session Live อันเนี้ยครับพี่ออฟก็เป็นผู้บริหารค่าย
ครับพี่
genie ก็โทรมาหาผมบอกว่ามีโปรเจกต์ใหม่ของ genie เป็น live session จะให้ไปโซโล่เพลงยาพิษของ
ครับ
Body Slam อะไรเงี้ยครับเป็น cover ครับ
อ่า ครับแล้ว ขั้นตอนเป็นยังไงครับพี่ตอนนั้น
ขั้นตอนก็คือ ให้ผมอัดที่ที่ของตัวเองไปเลยครับ
อ๋อ
เขาก็จะส่งเหมือน demo มาให้อะไรเงี้ยครับก็จะมีบอมโซโล่มาบ้างแล้วโซโล่เป็นส่วนของเขา
ครับ เป็นไกด์ อ่า
แล้วก็จะเว้นช่วงก็คือพี่ออฟมาอยากให้แบบโซโล่สลับกันเป็นท่อนๆใช่
ดวลเหมือนดวลกัน
ใช่เลยแต่ท่อนแรกอ่ะที่เป็นแปดบาร์เก่าที่แบบ
ครับ
ของ Original Body Slam อะครับเขาอยากให้คงไว้เหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วก็ท่อนที่แปดบาร์หลัง ก็จะเป็นแบบว่า improvise อะไรไปเลย
ซึ่งแปดบาร์แรกบอมเป็นคนเล่นมั้ง
แปดบาร์แรกจะแบ่งเป็นสี่ครับแบบ
อ๋อ
ซ้อนกัน
สี่สี่
ใช่ถ้าถ้าผมนับเลขไม่ผิดนะครับ
ครับ อ่าอ่าครับ
ก็จะเป็นแบบว่าครึ่งครึ่งของ original แรกก็จะเป็นของบอม
ครับ
แล้วก็ของผมถัดมาแล้วก็สลับกันเป็น ad-lib
อ๋อ อ่า
improvise สองคนสลับกัน
ก็เรียกว่าเหมือนเป็นไอเดียว่าเราเคารพ original ก่อน
ใช่ครับ
เล่นคล้ายๆ original แต่เป็นสไตล์ของพี่บิ๊กกับสไตล์ของบอม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น improvise
ใช่
แล้วไกด์ที่ได้มาคือบอมน่าจะ ไกด์มาแล้วใช่ไหมครับประมาณหนึ่ง
บอมเป็นเล่นของเขามาก่อนครับแล้วของผมก็จะเว้นช่องไว้ให้ผมโซโล่อะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่ตอนแรกก็จริงๆก็คืออ่ะมันไม่มีอะไรเลยแต่ผมก็ขอแบบว่าถ้ามีมามันจะได้เชื่อมกันได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่เพราะตอนผมดูตอนแรกก็คิดว่าแบบเอ๊ะหรือว่าพี่ไปอยู่ห้องอัดด้วยกันแล้วก็เหมือนเล่นพอโซโล่คุยกันไปเลยเพราะว่ามันดูมันดูสื่อสารกันมากมันดูเป็นถามต่อเล่นล้อกันแล้วตอนจบมีเล่นลูกคล้ายๆกัน
โซโล่พร้อมกันเล่นแจมกันอะไรเงี้ยอ๋อ ครับ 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 คืออ่ะผมคิดว่าด้วยโปรเจกต์นี้คนมันเยอะมากไงครับกองก็ต้องอัด cover อะไรเขามันน่าจะเยอะมากเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่า
ที่เหมือน อ่า
วุ่นวายมากก็เลยแบบว่าอาจจะต้อง
อืม อ่า
ทำงานเร็วนิดนึง <laughs> อะไรเงี้ยครับ
ครับอ๋อก็คือพี่ปิ๊กก็จะอธิบาย
ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่บิ๊กอัดใช้อะไรอัดบ้างครับ
ก็กีตาร์ต่อเข้าอ่า sound card เลยครับ
อ่าแล้วใช้ plug-in
ใช่ใช่ครับ
เห็นคุยกันว่าเป็นไอ้ Neural ดี เอส พี ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
ของผมใช้เป็น Mesa Boogie Mark ทู C Plus
รุ่นในตำนานเลย
ครับเป็น
รุ่นที่จอห์นเปรูชี่ชอบด้วย
เป็น demo ผมโหลด demo มาใช้
อ๋อครับ
<laughs> เออ
แล้วก็ถ้ามันดีก็เดี๋ยวค่อยซื้อเนาะ
ใช่ซึ่งมันก็ดีครับก็ผมว่าก็โอเคเหมือนแอมเป๊ะเลยผมแบบว่า
ครับ อ่า
รู้สึกได้เลยครับ
อัดนานไหมครับพี่
มันมีส่วนที่เป็น ad-lib หลังผมผมคิดมาก่อน ad-lib ที่เป็นของผมเองอะครับ
อืม ครับ
คิดไม่ยากครับอันเพราะว่าเราเล่นเป็นตัวเองได้เลย
อ๋อก็คือเอาลูกที่เราซ้อมมือเล่นอยู่ประจำอยู่แล้วมาใส่
ใช่ใช่ใช่ไอไอแอน ad-lib ผมไม่ค่อยมีปัญหาแต่อันที่ต้องแกะของพี่ยอดมาเนี่ยครับ
อ๋อ
อันนั้นจะใช้เวลา นานมากครับ
เพราะแสดงว่าพี่บิ๊กก็ขั้นตอนคือพี่บิ๊กก็ต้องไปแกะ original ก่อน
<laughs> อ่าผม ad-lib ก่อนเลยอันหลังอ่ะ
อ๋อโอเค
อันไหนอันเพราะว่าผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยผมคิด ผมง่ายสำหรับผม
อืม
เพราะว่ามันเล่นเป็นตัวเองเลยไม่ต้องฝึกอะไรมาก
ครับ อ่าแล้วก็ค่อยไปเก็บ
ค่อยไปแกะรอบแรกอันเนี้ยนานมากเป็นอาทิตย์เลยครับ
อัน ครับ อ่า
เพราะว่าแกะเสร็จเราก็ต้องมานั่งเล่นให้ไม่ ไม่แบบว่าไม่ drop ไปกว่าเดิมมาก
อืม
เพราะของเดิมมันติดหูอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะถ้าเราเล่นไปแบบว่า
อ่า
ไม่โอเคเท่าไหร่เนี่ย มันจะแบบว่ามันจะ drop เลยครับ
ผมนึกออกครับ
<laughs>
ผมเคยฟังสัมภาษณ์มือกีตาร์อย่างอย่างนูโน่เบเดนคอร์นะครับเขาบอกว่าเวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตเขาจะพยายามไม่
ครับ
improvise โซโล่ที่เป็นไอคอนที่คนจำได้อะ
ครับ
เพราะเขารู้สึกว่าคนดูมาดูอะอยากเห็นอะไรที่มันมีความ original ด้วยเหมือนเหมือนเขาเล่นทุกวันเขาอาจจะเบื่อและอยากเปลี่ยน
ครับ ครับ
แต่คนดูอะอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้มาดูสดๆแล้วก็แบบอยากเห็นลูกที่มันมีความ original อะ
ใช่ ผมเข้าใจเลย เพราะบางทีผมอยากดูนูโน่เงี้ย ผมก็อยากดูอะไรที่แบบ
ครับ
เฮ้ย ผมเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย
ครับ ซึ่งเพลงยาพิษผมว่าก็เป็นเพลงหนึ่งที่เป็น iconic อะโซโล่มันแบบใช่ไหมแบบตื้อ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 เนี่ยมันแบบ
โอ้สุดๆอะครับใช่ ใช่แล้วผมจริงๆผมก็ฟังมาบ่อยมากเพลงนี้ ถ้าเราเล่นแล้วตรงไหนแบบ เอ๊ะ มันไม่ใช่เนี่ยมันจะรู้สึกแย่เลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าคือเราต้องเคารพเพลงที่มันขึ้นหิ้งด้วย
อ่า ใช่ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือโจทย์ในการคิดเพลงนี้
โจทย์ในการคิดใช่แล้วก็เวลาได้รับโจทย์เพลงนี้มา ผมจะคิดก่อนเลยว่าเอ๊ะเพลงนี้มันคอร์ดอะไร
อ๋อแกะแกะ
คีย์อะไรอะไรเงี้ย
แกะคีย์กับคอร์ดก่อน
นั่งไม่ไม่ไม่ถึงกับแกะครับเราก็จะคิดพอเป็น
ครับ
E แล้วเราจะเล่นยังไงจะเอาอะไรแบบเทคนิคอะไรไปใส่อะไรเงี้ย
อ่า อันนี้ก็คือ plan ก่อนเลยตอนได้โจทย์มา
plan ก่อนเลยใช่ plan เสร็จก็แจมลองลองอัดเล่น
ก็คือเปิด backing track loop ไปเลย
ใช่ใช่บางทีแบบไอเดียเราที่คิดไว้อะพอเล่นจริงแล้วมันอาจจะไม่ work
อืม
แล้วก็ต้องแจมแล้วเราก็ก็คิดไปเสร็จแล้วถ้ามันไม่ work อ่ะกลับไป
คิดไป
ทำอย่างอื่นก่อนแล้วก็นั่งคิดเอ๊ะมันจะใช้อะไรดี
อ๋อ ครับ
โจทย์นี้เขาอยากให้มันหวือหวาหน่อย เราก็ต้องคิดอะไรที่มันดูแบบ
อ่าอ่าอ่า ครับ
อาจจะเป็น
ต้องมีความตื่นเต้นอะ
สิ่งใช่สิ่งที่มันตื่นเต้นนิดนึงแค่นั้นเอง
อืมก็คือต้องมีความซิ่งแล้วก็ต้องมีความแบบ trade กันด้วย
อะไรอย่างนั้นครับ ใช่
ซึ่งซึ่งไอการ trade แบบนี้ครับผมเข้าใจว่าเราน่าจะเคยเห็นพวกมือกีตาร์แจมกันแบบดู จี สาม อย่างเงี้ยเขาก็จะ
ครับ
trade กันเหมือนคนละสี่ก่อน
ครับ
สักพักอาจจะเหลือคนละสอง
ครับ
แล้วก็ซัดนัวกัน
ครับ
อันนี้ก็มีความเป็นอย่างนั้นเพราะ
ใช่มีความเป็นอย่างนั้นครับ
ท้ายสุดมันดูแบบ
ต้องมาแบบรวมกันใช่
ซัดนัว
มันเป็น concept เหมือนหนังนะครับ เสร็จแล้วว่ามันก็ต้องมีจุด
อ่าอ่า
peak จุดไคลแม็กซ์
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพลงนี้มันมีความเฉพาะคือมันโดน
อ่า
brief มาให้เป็นลักษณะนี้
ครับครับ
โจทย์พี่บิ๊กก็เลยมีอย่างที่พี่บิ๊กเล่าให้ฟัง
ครับมันก็มีทั้งยากทั้งง่ายไอ้ส่วนที่เป็นของเราก็ก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่แต่ส่วนที่เป็น
อืม
cover เขาก็จะนั่นแหละครับ
แล้วไอ้ตอนสุดท้ายที่เล่นรวมกันนะครับ
อันนั้นเป็นของบอมคิดมาครับ
อ๋อพี่บิ๊กก็ต้องแกะ
ก็ต้องแกะตามนั้นนะครับ
ยากไหมครับ ยาก
ยากอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยมันยากหมดเลย
อ่าโอ้ผมผมนึกออกว่าอันเนี้ยแชร์ว่าผมเคยอ่าน เอ่อสัมภาษณ์หลายๆคนน่ะอย่างพอลกิลเบิร์ตก็จะบอกว่าไอ้ลูกโซโล่บางลูกของเขาครับมันคือลูกที่เขาฝึกมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ อืม
แล้วเขาจับมาใส่ในเพลงดังๆพอเราไปแกะรู้สึกทำไมมันยากจังวะ
ครับ ครับ
อย่าง Colorado Bulldog ที่เป็น pentatonic ห่างทางนิ้วครับ
อาครับโอ้โฮสุด
หรือไอ้ลูก arpeggio ข้ามสายเขาอะครับผมก็เหมือนไปเห็นสัมภาษณ์ว่าอ๋อลูกเนี้ยเขาเล่นมาตั้งแต่วัยรุ่นแหละ
ๆครับครับ อืม
มันคือของเขาอะเขาแค่จับมาใส่สำหรับเขามันเลยง่ายเพราะว่ามัน
อืม ครับ ใช่ ครับ
มันมันเล่นมาเป็นสิบปีแล้วพี่บิ๊กก็เป็นอย่างนั้นไหมครับเวลา
อืมใช่เป็นอย่างงั้นเลยครับ
มันเวลาการคิดโซโล่คือมันก็จะต้องมีความเป็นตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
สิ่งที่เราเล่นได้
ถ้าเราคิดเองอะมันรู้สึกว่าเรา มันเป็นของเราอยู่แล้วครับ
อืม
บางทีเราไปเล่นสดว่าไม่เหมือนมันก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึก
อ่า
รู้สึกแย่ครับ แต่ถ้าเกิดคัฟเวอร์
อ่า
คนอื่นแล้วเราเล่นไม่เหมือน อันเนี้ย <chuckles> จะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไร
อ่าอ่า นิดนึง
เออ
ครับโอเคเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็จะแบ่งเป็น part part ประมาณนี้ทีนี้พี่บิ๊กเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับพี่ว่ามันมีอะไรบ้างครับเป็น
ครับ มีอะไรบ้างอะครับ
lick งั้นเพลงมันขึ้นมาคือมันเหมือน original ซึ่งเป็นบอมเล่น
ครับ ครับ
ผมเล่นเท่าที่จำได้แล้วกันครับคืออย่าอย่าอย่ามองผมว่าเล่น
ครับผม
original นะครับผมเคยแกะนานแล้วมันก็จะเป็นแบบแล้วก็ถูกไหมครับอันนี้คือส่วนแรกพี่บิ๊กแล้วก็พี่บิ๊กก็จะขึ้นมาเป็น
ครับ ใช่ๆ เป็น
ตาม original แต่ประโยคที่สอง
อาใช่ ใช่ครับ
อ่า
อา
แล้วก็จะมีลูก sweep ต่อด้วยไหม
ใช่ครับมันจะเป็นยังไงนะ
ปิ้วปู อืมอ่าอันนี้ก็คือเหมือนเล่นตาม original
อ่า อันนี้เราจะเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วครับ
อ๋อโอเค
ถ้าของ original ผมก็เล่นไม่ได้ ตามนั้นเป๊ะ
อ่าอ่า
ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่มันก็ยังมีกลิ่นอายอยู่เนาะ
ใช่ เราก็เล่นตามที่เราถนัดใส่เข้าไปด้วยครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ให้มันดูหวือหวาเข้าไปด้วย ครับ
มันก็จะมีแบบสำเนียงอะไรบางอย่างที่มีความเป็นพี่บิ๊กผสมเข้าไปแต่ทุกคนยังนึกถึง
ใช่ใช่ครับ
original อันนี้ได้อยู่
ใช่ครับ เพราะผมก็ยังนึกถึงออริจินัลนี้ตลอดเวลา
อ่า
แล้วผมก็ใช้เมโลดีที่มันวนอยู่ในหัวของผมอะครับ เพลงเนี้ยครับ
ครับ
มาสร้างแบบว่านิ้วของเราเองอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วก็มันก็จะเข้าสู่ท่อนที่บอมเล่นมีความเป็นบอมสูงแล้วผมเห็นจะมีไอ้
โอ้โห
วิววิวว่าแบบเหมือนที่เขาชอบเล่นนะครับมีการสไลด์โน้ตมี
ครับ
tapping มีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะวนมาเป็นของพี่บิ๊ก
ครับ อ่าครับ
อันที่สองนี่เป็นยังไงครับพี่
ไอ้สองมันก็จะเป็นประมาณ
อืม
แล้วก็ นี่เลยครับ
อืม
และอันสุดท้ายที่มัน
ก็
เล่นพร้อมกันนั่นคือลูกลูกของบอมเลย
ลูกของบอมซึ่งพี่บิ๊กก็ต้องไปแกะ
ครับ ก็ต้องไปแกะเพื่อมาซิงครับ
จะจำได้ไหมครับพี่
ประมาณ
อืม ลูกนี้น่าจะต้องซ้อมหน่อย
ต้องซ้อมเยอะเลยล่ะครับ
<laughs> เห็นเห็นวันนั้นคุยกับพี่บิ๊กบอกพี่บิ๊กบอกว่าถ้ามันเร็วกว่านี้หน่อยก็น่าจะเหนื่อยละ
ถ้ามันเร็วกว่านี้มันเหมือนเต็มที่ speed ของผมแล้วครับ
อ่าไม่งั้นอาจจะต้องไปขอซ้อมอีกสักเดือนหนึ่ง <laughs> อ๋อโอเคทีนี้เราก็จะเห็นว่าพี่บิ๊กส่วนที่พี่บิ๊กเล่นก็จะเป็น
<laughs> ใช่ครับ
lick ที่พี่บิ๊กเล่นอยู่ประจำมีพวกแบบ
ใช่
alternate picking มี sweep picking
ครับ
อันนี้ก็คือพี่บิ๊ก plan ไว้ตั้งแต่ตอนที่ได้โจทย์มาแล้วถูกไหมครับว่าน่าจะเล่นประมาณนี้ได้มีความแบบ
ใช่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 
แล้วก็ตัดให้มันตื่นเต้นขึ้นด้วยตู
ใช่
ครับ
ก็จะดูแบบประกอบด้วยว่าถ้าเกิดเราเล่นมาแล้ว อันนี้มันจะต้องถ่ายวิดีโอด้วยก็จะดูว่าเอ้ย
ครับ อ๋อ
เราเล่นแบบไหนที่มันดูนิ้วแล้วแบบ
อ่ะอ่ะผมนึกออกว่าพอมัน sweep มันจะมีความแบบ
ดูหวือหวาอะไรเงี้ย อ่า
อ่าก็คือมีการไล่ลงมาใช่ไหมแล้วก็
อะไรเงี้ย ใช่
มี tap ผสม
ใช่ถ้าเกิดมันไม่มีภาพต้องถ่ายด้วยอาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับอ่าโอ้เพราะฉะนั้นจริงๆทุกวันนี้เราเล่นดนตรีมันต้องมองภาพรวมเยอะขึ้นเยอะๆเลยเพราะเหมือนเราไปเติมเต็มโปรเจกต์เขา
ใช่ใช่ครับ ใช่ว่าต้องมีภาพมีเสียงอะไรเงี้ย ผมคิดไว้ตั้งแต่บางทีไปแกะเพลงคนอื่นครับ
อ่า
อย่าง Dream Theater เงี้ยเขาก็คิดถึง
ครับ
lick แล้วก็คิดถึงภาพนิ้วด้วย
อ่าคืออันหนึงที่ผมนึกผมนึกเพลงอ่า
ครับ
อ่า Skid Row ครับ I Remember You ที่มันจะมีแบบ
อ่า อ่า
ที่ไขว้มือมาเออมันก็ เท่อะ
มันก็เป็นจำด้วยเนาะแล้วก็ภาพมันมันเป็นภาพจำไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ครับอัดนานไหมครับเพลงนี้
อย่างที่บอกส่วนส่วนของผมมันไม่นานเลยแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แต่ว่าส่วนที่แกะ แกะ
อ่า
ไอ้ lick ของของที่เหมือน original อะครับอันนั้นนานเป็นอาทิตย์เลยครับ
แสดงว่าพี่บิ๊กอัดอันแรกก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็มาเติม
แล้วก็มาเติมอันที่ใช่
ส่วนหน้า
cover
อ๋อข้อดีของการใช้ plug-in อัดคือเสียบปุ๊บเสียงมันเหมือนกันทุกรอบไหมครับมองในแง่ว่าถ้าเป็น amp และ miking อะครับ
ครับ
มันต้องมาไมค์ตำแหน่งเดิม <laughs> แล้วไฟแต่ละวันเข้ามาก็ไม่รู้ว่า
อ่า
amp เราเสียงเหมือนเดิมไหมแต่พอเป็น
ครับ
plug-in ถ้าเรา save preset parameter ไว้เสียบมันน่าจะแบบ
เสียงเหมือนเดิม
ใกล้เดิมมากๆ
อ่า ใช่ แต่ผมจะเป็นคนแบบปรับแต่ละเพลงไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นผมจะไม่ใช้ setting เดิมเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าไปนั่งแกะ sound ดีๆคือโซโล่ครึ่งหลังกับครึ่งแรกอาจจะไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้เหมือนกันครับเพราะต้องการให้เสียงมันเหมือนกันครับแต่หมายถึงว่าถ้าคนละเพลงคนละอะไรเงี้ยผมจะไม่เคยใช้แบบ
อ๋อโอเค อ่า อ่าอ่า
setup เดิมเลยอะไรเงี้ย
แต่ในเพลงนี้ก็คือพี่บิ๊กก็ save ไว้ไอ้วันแรกที่อัด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ save เอาไว้แล้วก็มา recall เพื่ออัด
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็คือข้อดีของ plugin
ใช่จริงๆดีมากนะครับแต่ว่า มันก็แต่ละเพลงมันมีมันมีเวลาจะเอาเสียงลงเข้าไปให้เข้ากับเพลงได้มันต้องปรับเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมันมันตอนปรับเสียงมันก็มีต้องใช้เวลาเหมือนกันครับ
หลังจากนี้ที่นี่เสร็จแล้วก็อาจจะเริ่มอัดแอมจริงมากขึ้นไหมครับ
ใช่ครับมากแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่อัดแอมจริงเสียงดีมากเลยครับ
อ่า ครับ ครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาลองมาลองอัดกัน
<chuckles> เออ
นะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการคิดโซโล่ของพี่บิ๊กซึ่งผมคิดว่ามันเป็นโซโล่ที่โคตรปังตอนนี้ทุกคนพูดถึงอะ
ครับครับ อืม
แล้วแล้วก็ในส่วนของเพลง
พูดถึงบอมหรือเปล่า <laughs>
พูดพูดถึงพี่บิ๊กด้วยครับโอ้ทุกคนแบบมันโหดทั้งสองคนแล้วมันดวลกันแบบสมศักดิ์ศรีอะ
เออ โวยผมก็ ดีครับขอบคุณครับ <laughs>
ครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเพลงอื่นๆในแง่ของงานของอย่าง Paradox อะครับพี่บิ๊กเวลาพี่บิ๊กคิดโซโล่พี่บิ๊กคิดด้วย
ครับครับ
process อะไรอะครับเพราะโจทย์น่าจะไม่เหมือนกันแหละ
ไม่มันไม่เหมือนกันเลยสักเพลง
อืม
ไม่แบบว่าไม่มีเหมือนกันเลยอย่างโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เล่าให้ฟัง
ครับ
ส่วนเพลงของวงอ่ะมันก็อาจจะไม่มีโซโล่เลยก็มีอะไรเงี้ยซึ่งเยอะมากเพราะว่าเราเราเน้นว่าเพลงมันจะต้อง
ครับ อ่าเพราะ เป็นเพลงก่อนเนาะ
เป็นเพลงแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือเอาเพลงเป็นตัวตั้ง
ใช่
ถ้าเพลงมีโซโล่แล้วดีก็มี
อืมครับ
ถ้าโซโล่แล้วมันอาจจะไม่เข้าหรือบรรยากาศขัดขัดก็อาจจะไม่มี
ก็ ใช่ใช่ก็อาจจะไม่ต้องโซโล่ก็ได้อะไรเงี้ย
ครับแต่อย่างเพลงที่เราเคยคุยกันไปหลายๆเพลงในผาเพลงที่เราคุยกันไปครั้งก่อนครับยังมีเพลงในตำนานอย่างทาสอย่างเงี้ยครับโซโล่แบบจี๊ดจ๊าดมากอันเนี้ย
ครับ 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 ครับ
พี่บิ๊กคิดจากอะไรครับจำได้ไหมครับ
จำได้ว่าเล่นที่บ้านเลยครับเล่นที่บ้านผมจะคิดจาก
อืม
นิ้วอันนี้อยากอยากได้แนวนิ้วประมาณว่าข้ามสายบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือ plan ภาพก่อนเหมือนกันเนาะ
แผนภาพใช่ผมจะแผนในหัวว่าเอ้ยมันอยากเล่นแบบนี้นิ้วอย่างนี้อะไรเงี้ยเพลงท่านะครับ
ครับแล้วอย่างเพลงอื่น
บางเพลงก็เป็นเมโลดี้
ๆอ่า
อ่าอย่างเพลงแบบ cover อะไรเงี้ยเราก็ต้องมีเมโลดี้ก่อนแล้วเราก็เล่นเมโลดี้ให้ได้อะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่านิ้วจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ อืม สรุปแล้วคือมันคิดจากอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลยครับ
แต่มันอยู่ที่จินตนาการเราว่า
ใช่ว่าเราอยากเสนอแบบไหนเสียงอวกาศเสียงประหลาดอะไรเงี้ยก็ได้
อ่า ก็อยู่ที่ความเหมาะสม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็โจทย์ก็คือเช่นถ้าเป็นเพลงเราเองเราก็อาจจะดีไซน์คุยกับวงได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเพลงที่รับ brief มามันก็ต้อง
แต่ของผมอาจจะตรงข้ามต้องมีแบบสุมหัวว่าต้องอยากได้อย่างนี้เยอะกว่าแต่ส่วนเพลงที่คนอื่นอ่ะให้ผมเล่นอ่ะ
อ่า อ๋อ
ก็จะให้ผมฟรีสไตล์ <laughs> มันจะตรงข้ามกันมากเลยอ่ะ
ดีไซน์ อ๋อ วงมันจะมีความเป็นเหมือนกับว่า ทุกคนรวมกัน
ทุกคนรวมกันแล้วก็เอ่อ
หาจุดลงตัว
อะไรอย่างนั้นนะครับบางทีมันจะ fix เรามากกว่าด้วยซ้ำซึ่งตรงข้ามกับบางคนนะครับ
อืม ครับ
แต่อย่าง cover อะไรเงี้ยหลายหลายหลาย cover ผมเลยอ่ะเขาจะให้แบบ ผมคิดเลยใช่
เป็นตัวเองเลยเพราะฉะนั้นอย่างความเชื่อก็จะเป็น
ใช่ใช่ใช่
อะไรแบบนั้นซัดยาว พี่บิ๊กจำได้ไหมตอนนั้นคิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเพราะไปหิ้วกีตาร์ไปยังไม่รู้เลยใช่
อ๋อเหมือนที่พี่เล่าครั้งที่แล้วไปถึงก็โดนบอกว่าเอาเลย
เพลงอะไรยังไม่รู้เลยครับ
<laughs> เออ
อ่าก็เลยก็คิดตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
ครับเพราะมันหลากหลายมากๆครับเพลง
หลากหลายแบบสุดๆชีวิตเหมือนชีวิตคนเรานี่แหละ
<laughs> เพลงความเชื่อมีผ่าเพลงแยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใครเข้าไปดูแล้วกันพี่บิ๊กเล่าไว้ตอนนั้นทีหนึ่งแล้วแล้วก็
ครับ ครับ
ที่ใครบอกอยากเห็นพี่บิ๊กเล่นอีกรอบหนึ่งน่าจะมีในช่องของ
ครับ
ซี ที Music มั้งที่พี่บิ๊กไปเล่นอ่ะอันนั้นก็คือเหมือนพี่บิ๊กกลับมาแกะแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ กลับมาแกะในรอบสิบปีก็ก็ก็แย่รู้แย่เหมือนกันไม่ใช่รู้สึกแย่หมายถึงว่าแกะยากเหมือนกัน
อ่า เหนื่อยแต่พอเป็นลูกตัวเองก็น่าจะยังเดาได้ไหมครับว่าตัวเองเล่นอะไรไว้
ใช่ใช่ใช่ครับแต่เวลาเล่นต่อหน้ากล้องเนี้ยมันบางทีเราไม่ได้วอร์มไม่ได้อะไรเงี้ยไปถึงแล้วแบบเอ้ยปืดปืดเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ครับ ครับการที่เราจะพร้อมที่จะคิดโซโล่อะไรแบบนี้ได้อะพี่มันเราก็ต้องมีอะไรที่สะสมเอาไว้เนาะในฐานะมือกีตาร์เช่นแบบ
ครับ
เอ่อเทคนิคต่างๆเล่นได้ไหม
ครับ
ฟังเพลงมาเยอะเราก็จะรู้ว่าเราโซโล่ plan โซโล่ยังไงได้บ้างอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับพี่
ครับครับ ครับสำหรับผมนะถึงเวลาก็ขุดทุกอย่างที่มันมี
อ่า
<laughs> ตั้งแต่ประสบการณ์เราทั้งหมดอะเอาเข้ามาใช้เลย
ครับ อืมถ้าเรามีเก็บไปเยอะ <laughs> มันก็จะเหมือนมีอะไรให้คุยเยอะเหมือน
อ่าใช่เหมือนเหมือนห้องสมุดเราไปคุยในคลังของเราอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ครับ ครับแล้วก็แค่หาจุดลงตัว
ใช่ถ้าเราประสบการณ์น้อยบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดเรื่องภาพว่าเราจะแบบ
อ่า
ต้องการแบบอุ้ยขยับจากเฟสนี้ไปนี้ไหมอะไรเงี้ยแบบให้ภาพมันดูอะไรเงี้ยครับ
อ่า เนี่ยผมว่าอันเนี้ยจริงเลยอะเพราะว่าหลายๆโซโล่ในตำนานผมรู้สึกว่าเป็นตำนานเพราะเพราะการขยับของมืออะ
อ่าครับ
อย่างไอโซโล่ Crossroad อะครับหนัง Crossroad อะไอที่มันมีลูก
ครับ
แล้ว
ใช่เขาต้องแผนไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เพื่อให้คนดูแบบ
ใช่ไหม ตื่นเต้น
ใช่
และในทางกลับกันเพลงอย่างอิงเวแบบไอ้ Rising Force อะครับมันก็จะมีลูกคล้ายๆกันเราก็จะเห็นมือแล้วแบบโอ้มันเท่อะ
ครับ อ่า ใช่
และยิ่งเห็นในพวกวิดีโออิงเวที่เขาใส่สร้อยข้อมือเยอะๆแล้วพอขยับแล้วสร้อยมันแกว่งผมแบบ
อ่า ต้องต้องเลยนะต้องเล่นตามให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับอ่าอันนี้ก็มีผลเยอะเหมือนกันเนาะโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับกับไอเดียการคิดโซโล่ของพี่บิ๊กแล้วก็เบื้องหลัง
ครับ
โซโล่มหาโหดเพลงใหม่ผมว่าเป็นว่าที่โซโล่ในตำนานอีกเพลงหนึ่งแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ Supernova Studio
ครับ
จริงๆมันชื่อ A Supernova ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเอซูเปอร์โนวาซึ่งหมายถึงการเขาเรียกว่าอะไรนะดาวเคราะห์ที่มันเกิดการระเบิดครั้งใหญ่อืมครั้งรุนแรง
อ่า ระเบิดครั้งใหญ่อ่าจุดระเบิดตุ้ม
อ่ามันก็เหมือนแบบว่าเราอยากแสดงออก
ครับ
ทางด้านศิลปะอะไรเงี้ยหรือว่า ดนตรีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ครับ ก็มา
อ่า
มาใช้ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นในการแสดงออกของเราได้
อ่าอ่าใช่ใช่
นะครับ
ครับ
ก็มีบริการอะไรมานะครับพี่
มีบริการอ่ อาบน้ำตัดขนนะครับ
อ๋อ
ไม่ข้างหน้าครับเป็นอาบน้ำตัดขนแมว
อ่าอ่า แมว
มีครบ
มีทุกอย่างเลย
มีเซเว่นมีอะไรคือตรงนี้มีทุกอย่างให้แบบว่าพร้อมสำหรับคนมาเที่ยวที่เนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับแต่ส่วนที่นี้ครับ
อำนวยความสะดวกที่นี่ก็เป็นห้องซ้อมดนตรีห้องอัดเสียง
รับพวก Mix Master เข้ามาทำที่นี่ได้
ได้ครับ
เพราะข้างบนนี้คืออลังการมาก
อลังการมากครับ
เป็น Atmos ด้วยคือ Atmos มันเป็นมันผมมองว่ามันคือก้าวสู่โลกใหม่อะที่เหมือนทุกคนกำลังไปสู่ทิศทางนั้นไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หนังซีรีส์เนี่ยไปกันหมดแล้ว
อืมครับครับ
Atmos แล้วก็ Spatial Audio ของ Apple
อ่า ครับ
ส่วนฝั่งเพลงก็เริ่มมีหลายๆศิลปินเริ่ม mix เป็น Atmos แล้ว
ครับครับ
นะเพราะถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์ Atmos ก็ เรียนเชิญที่
เชิญที่นี่
A Supernova Studio นะครับ
ครับผมครับ
อยู่ตรงไหนอีกทีนะครับพี่บิ๊ก
ถนนราชพฤกษ์ครับ
ครับ
จะใกล้กับช่วงตัดกับแยกชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ที่จะไปทางแจ้งวัฒนะ
อ่า ครับ search Google Map ขึ้น
ครับมีที่จอดรถเยอะพอสมควรครับประมาณแปดสิบคัน
อันนี้มันเปิดเปิดถึงกี่โมงครับพี่
มากันได้ครับ จริงๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเลยก็อยู่ที่เรานัดกัน
ใช่ครับ ใช่นัดกันจองมาได้
งั้นถ้าใครสนใจที่จะจองก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ได้ที่เพจเลยครับชื่อตามชื่อเลย A Supernova Studios มี
อ่า
S นะครับ
เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอแล้วก็ใน
ครับ
top comment
ครับผม
นะครับใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามา
ครับ
เมื่อกี้ผมสอบถามกับพี่บิ๊กแล้วว่าห้องซ้อมที่อุปกรณ์ระดับเนี้ยชั่วโมงเท่าไหร่โอ้ไม่แพงเลยคุ้มมาก
ครับ
แอมดีๆแบบเพียบเลยครับ
ก็แอมที่ผมใช้ประจำแล้วก็อัดเสียงนะครับ
เดี๋ยวเห็นว่าในอนาคตก็น่าจะมีพวกของขายด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบพวกอุปกรณ์ accessory ดนตรีทั้งหลายนะครับหรือว่ากีตาร์หรืออะไรก็ลองมาสอบถามทาง
accessory อ่า ครับ ครับ
A Supernova Studio ได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับคุณพีทขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ